หลังจากที่กิฟใช้ชีวิตที่คุณยมทูตมอบให้ใหม่ โดยวางเป้าหมายไว้ว่าภายใน 100 วัน กิฟจะต้องเป็นไอดอลที่โด่งดังระดับซุปเปอร์สตาร์สำเร็จแล้ว ชีวิตต่อจากนี้จะทำอะไรดีล่ะ もしもしสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม The Sims 4 เรื่องราวหลังจากเกิดใหม่เป็นไอดอล คือตอนนี้นะคะกิฟทำงานเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วใช่ไหมแล้วก็มีเงินเก็บมากกว่า 70,000 ซิม ถ้าอยากได้เงินเพิ่มตอนนี้ก็แค่ไปรับงานแสดงต่อ แต่แบบนี้ก็จะซ้ำซากจำเจเกินไป กิฟอยากจะใช้ชีวิตให้คุ้ม โดยการลองทำอะไรใหม่ๆหลายๆอย่าง กิฟก็เลยตัดสินใจเอาเงินส่วนหนึ่งไปเปิดร้าน โดยสามารถเลือกได้ 3 อย่าง แน่นอนว่าสายชอบกินอย่างกิฟก็ต้องเลือกร้านอาหารสิคะ ทำเลที่จะเปิดร้านกิฟเลือกเป็น map ภูเขาโคโมเรมิละกัน พื้นที่ที่จะซื้อมาทำร้านได้ ต้องเป็นพื้นที่ว่างไม่ก็บ้านที่ไม่มีเจ้าของ ส่วนตัวกิฟจะแต่งร้านอย่างเดียวกิฟขี้เกียจสร้างตั้งแต่ศูนย์อะเพราะงั้นกิฟก็เลยเลือกซื้อบ้านเป็นหลังเอามา renovate ดีกว่า จากที่ลองส่องหลาย ๆ บ้านแล้วนะคะ กิฟว่ากิฟเอาบ้านหลังนี้ละกัน หลังเล็ก ๆ ก็พอ โอเค โอนเงินทุนไปยังกิจการของคุณ เอาเงินทุนสัก10,000ซิมก็พอค่ะ บรรยากาศร้านก็ดูเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอยู่นะ ดูมูจิมูจิน้ำตาลเบจอ่อนๆ สบายตา พอซื้อบ้านมา renovate ก็เลยมีเฟอร์นิเจอร์เก่าติดมาด้วย กิฟลบเตียงลบตู้ออกไปเลย ในส่วนของห้องนอนเก่ากิฟว่าจะทำเป็นห้องครัวละกัน กิฟย้ายเฟอร์นิเจอร์ออกไปไว้ข้างนอกบ้าน แล้วก็มาซื้อที่ยืนพนักงานต้อนรับ จุดยืนพนักงานเสิร์ฟ แล้วก็จุดทำอาหารของเชฟ กิฟลดขนาดห้องน้ำโดยเอาห้องอาบน้ำออก แล้วก็วางโต๊ะกินข้าวสำหรับลูกค้า วางได้7โต๊ะก็เต็มแล้ว ดูแน่นๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แต่จะลดโต๊ะให้เหลือน้อยกว่านี้ก็กลัวไม่คุ้ม กลัวลูกค้าไม่พอนั่ง กลัวรับลูกค้าได้น้อย และเนื่องจากกิฟที่เป็นไอดอลมาเปิดร้าน ก็ต้องมีโซนสำหรับโชว์ร้องเพลง โชว์เต้นให้ความบันเทิงกับลูกค้าด้วย ส่วนห้องครัวนี่ กว้างโล่งมากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอลองเปิดร้านดูก่อนแล้วเดี๋ยวคิดอีกทีนึงละกัน อาจจะต้องปรับขนาดให้เล็กกว่านี้ แล้วก็ไปเสริมตรงโซนลูกค้าเพิ่มเอา อุ๊ย ลืมเพิ่มส้วม โอเคเรียบร้อย ไม่รู้ว่ารวมๆแล้วดูจืดไปหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าแต่งมากกว่านี้ก็จะเปลืองตังค์ แต่ถ้าไม่อยากเสียตังค์และยังได้เสพบรรยากาศญี่ปุ่นไปพร้อมกับภาพอนิเมะสวยๆ ก็ต้องนี่เลย Honkai Star Rail เกมน้องใหม่สไตล์ RPG จากค่าย HoYoverse ที่วันนี้ได้เคลื่อนขบวนเข้าสู่อัปเดต patch 1.1 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภายในอัปเดตนี้เราจะได้พบกับอัปเดตตัวละคร หลัวชา หนุ่มผมทองทรงสง่าหน้าสวย ผู้เป็นพ่อค้าลึกลับจากต่างแดน ที่พกโลงศพปริศนาติดตัวไว้ตลอดเวลา กับเบื้องหลังเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน ในการต่อสู้ท่าและรูปแบบการต่อสู้ของตัวละครหลัวชานั้น คือท่าจินตภาพทำหน้าที่เป็นตัวละครสายฮิล นอกจากทักษะความสามารถในการรักษาแล้วท่าไม้ตายของตัวละครตัวนี้ยังเป็นการสร้าง damage แบบ AOE และการสลาย buff ของศัตรูอีกด้วย สุดยอดไปเลยค่ะ ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศการผจญภัยไปพร้อมกับเสียงดนตรีและแอนิเมชันสุดตระการตา สัมผัสประสบการณ์เกม turn-based ที่เล่นง่าย เต็มไปด้วยกลยุทธ์และตัวละครที่ทำให้คุณสร้างทีมได้ไม่เหมือนใคร ร่วมเดินทางไปกับขบวนรถไฟสายดวงดาว สำรวจเรื่องราวและไขปริศนาเพื่อค้นหาสมบัติ พบกับพวกพ้องที่มีเอกลักษณ์และเรื่องราวมากมาย ช่วยเหลือโลกที่ได้พบเจอระหว่างการเดินทาง ท่องโลกแห่งดวงดาวและร่วมไขปริศนาไปพร้อมกันได้แล้ววันนี้ สามารถดาวน์โหลดเกม Honkai Star Rail ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และเพียงแค่ใส่โค้ดที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ก็รับไปเลย Stellar Jade 50 อัน เกมนี้เล่นฟรีไม่เสียตังค์แถมยังเล่น cross platform ได้ด้วยนะรออะไรอยู่ล่ะ ดาวน์โหลดเลยค่ะ โอเค โอเคทำต่อทำต่อ ที่ทำมานี่กิฟยังไม่ได้บอกคอนเซปต์ร้านหรือธีมร้านเลยใช่ไหมคะ คือทำเลดีใน map ญี่ปุ่นขนาดนี้จะเป็นอะไรได้ถ้าไม่ใช่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะเนาะ ตกแต่งร้านเสร็จสิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือกำหนดค่าต่างๆ กิฟเลือกอุปนิสัยที่ดินเป็นจิตวิญญาณแห่งเชฟ แสงธรรมชาติ และแสงรับอรุณ ที่เลือกแบบนี้ก็เพราะว่าจะได้เข้ากับบรรยากาศของร้านที่ตกแต่งเป็นแนวมุจิมุจิสีน้ำตาลอ่อนครีมๆที่ดูแล้วให้ความรู้สึกอบอุ่นด้วยล่ะค่ะ ต่อมาก็เลือกเมนูประจำร้าน เนื่องจากคอนเซปต์ร้านเป็นบรรยากาศธีมญี่ปุ่น เครื่องดื่มแน่นอนก็ต้องเป็นชาเขียว ส่วนใครที่ไม่ชอบชาเขียวก็สามารถสั่งรามูเนะมาดื่มแทนได้นะ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะคะ รามูเนะก็คือเป็นเครื่องดื่มประเภทน้ำอัดลมมาแหละค่ะ กิ๊บเคยกินอยู่นะตอนไปญี่ปุ่นอะแต่ว่าขวดเนี่ยมันเปิดยากมากเลย มันอาจจะไม่ยากสำหรับคนอื่นก็ได้นะ แต่ว่าแบบครั้งแรกที่กิ๊บกินอะคือกว่ากิ๊บจะเปิดได้อะเล่นเอาเจ็บมือเลยสุดท้ายก็ต้องให้พนักงานร้านช่วยเปิดให้ ต่อไปก็เป็นอาหารทานเล่นนะคะ กิ๊บเลือกเป็นกุ้งชุบแป้งทอด ข้าวปั้น ดังโงะซอสเค็ม เกี๊ยวซ่า แล้วก็ซูชิ ส่วนอาหารหลักนี่ตัวเลือกเยอะมากคร่าวๆกิ๊บเลือกเป็นแซลมอนย่างเกลือ ข้าวหน้าปลาไหล ซูชิ เบนโตะ แกงกะหรี่ ราเมง รามยอน โอเด้ง แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมดอ๋อซูชิโรกับทาโกยากิก็มีนะคะ ใครดูคลิปนี้ตอนดึกๆนี้หิวแน่เลย สุดท้ายก็ของหวาน อันนี้กิฟเอาไม่เยอะละกันนะคะ มีไดฟุกุสตรอเบอรี่ ดังโงะสามสี แล้วก็น้ำแข็งใสถั่วแดง 3 อย่างก็พอ เลือกเมนูเสร็จก็ต้องกำหนดยูนิฟอร์มพนักงาน กิฟเลือกให้ทั้งเชฟ พนักงานต้อนรับ แล้วก็พนักงานเสิร์ฟเป็นชุดมิโกะหมดเลย ดูเป็นไฮไลท์ร้านดีใช่ไหมคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือจ้างพนักงาน กิฟกะว่าจะเลือกพนักงานเป็นผู้หญิงทั้งร้านเลย โอ้โห ทำไมตัวเธอ bug แบบเนี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันรักษาให้นะ พนักงานต้อนรับก็เอาคนนี้ คนสุดท้ายพนักงานเสิร์ฟ กิฟเลือกเอาคนผม twintail ละกัน ได้ครบแล้วก็เข้าร้านกันเลย โอ้ my god พนักงานแต่ละคนของกิฟไหวไหมเนี่ย ว่าไปพอเห็นพนักงานทุกคนแต่งชุดมิโกะแบบนี้กิฟก็ควรจะแต่งด้วยนะ แต่ของกิฟขอเป็น มิโกะแบบกระโปรงสั้นกันแล้วกัน ถุงเท้าก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ส่วนรองเท้าเอาแบบนี้ละกัน บนหัวนี่ใส่เป็นที่คาดผมหูแมว สวิตลูกค้าสักหน่อยอะนะ รวมๆแล้วน่ารักใช้ได้เลย โอเค ได้เวลาเปิดร้านลูกค้าเข้ามาแล้วไหนขอดูพนักงาน เฮ้ย โอ้โห ดูสีหน้าท่าทาง โอ้โห ลูกค้าดาวล้นเลย แย่มากเธอ แบบนี้ต้องโดนดุ งานบริการอะช่วยใส่ใจให้มากกว่านี้ได้ไหม อย่ามาทำสีหน้าชักสีหน้าแบบนี้ใส่ลูกค้าพูดจาไม่ดีใส่ลูกค้าแบบนี้ได้ไง คุณลูกค้าทั้งสองท่านคะ ทางเราได้ตักเตือนพนักงานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขออภัยที่พนักงานของเราเสียมารยาทด้วยนะคะ พนักงานต้อนรับไม่สุภาพแล้ว ส่วนพนักงานเสิร์ฟนี่ท่าทางจะหมดแรงตั้งแต่เริ่มเลย อะไรเพิ่งเริ่มงานเองนะ ปล่อยไว้แบบนี้พังแน่ๆค่ะ กิ๊บก็เลยใช้ความเป็นคนมีชื่อเสียง หยิบไมค์มาแล้วก็เริ่มร้องเพลงเสริมบรรยากาศร้าน แต่กลายเป็นว่าลูกค้าอยากใกล้ชิดก็เลยลุกไปยืนดูกันหมดเลย ไปกินข้าวสิคะคุณ เอาเป็นว่ากิ๊บเอาเวลาระหว่างนี้มาจัดการกับพนักงานด้วยการจับศัลยกรรมกันเลยดีกว่า เริ่มจากพนักงานต้อนรับก่อนเลย กิ๊บลดขนาดพุง ก้น น่อง เก็บเอวนิดหน่อย ลดแก้ม บำรุงผิวหน้า ปรับทรงคิ้ว เธอเป็นใครกันเนี่ย สวยขึ้นเยอะมากเวอร์คนต่อไปสาวเสิร์ฟของเรา โอ้โห แต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย เห็นแล้วเครียด เอาเป็นว่าจะเปลี่ยนสีผิว ถอดหมวก ถอดผมกันเลย บักไม่ไหวอะ่ะ พื้นฐานเธอเป็นคนสวยนะเนี่ย น่าจะไม่ต้องเสริมอะไรเยอะ กิ๊บเปลี่ยนคิ้ว จับนางแต่งหน้าอีกนิดหน่อย ต่อมาก็เลือกผม หู สวยเลยอะ่ะ แต่ไม่ได้ ตอนแรกนางไว้ผมทรง twintail ใช่ไหมนางน่าจะชอบผมมัดสองข้าง เพราะงั้นกิ๊บเลือกผมเป็นมัดสองข้างน่ารักน่ารักให้นางละกัน อันนี้ล่ะ โอเค น่ารักเรียบร้อย สดใสขึ้นเยอะเลย เป็นพนักงาน Gibpuri มีสวัสดิการในการเสริมสวยฟรีด้วยนะคะ ส่วนเชฟยังจับนางศัลยกรรมไม่ได้นะคะ เพราะนางทำอาหารอยู่ กิ๊บก็เลยให้ทุนนางไปฝึกเรียนอาหารเพิ่มเติม เพราะกิ๊บสังเกตเห็นแล้วว่านางทำอาหารใหม่มาหลายจานเลย อุ๊ย ดูนี่สิคะ มีครอบครัวมากินอาหารกันแบบพ่อแม่ลูกด้วย น่ารักมาก รอจนช่วงพักกิ๊บก็จับเชฟศัลยกรรมเป็นคนสุดท้าย เชฟนี่ก็บักไม่ต่างจากพนักงานเสิร์ฟเลยค่ะ กิ๊บจับถอดให้หมด ปรับลดหุ่นให้ดูดีขึ้น แล้วก็มาเริ่มแต่งหน้าเสริมสวย ทรงผมนางกิ๊บเอาทรงนี้ก็แล้วกัน ใส่กับชุดมิโกะแล้วได้อยู่นะเนี่ย เปิดร้านอีกครั้งกิ๊บก็มาลดขนาดครัว แล้วก็เอามาขยายโซนรับลูกค้าแทน พอมีเนื้อที่เพิ่มแบบนี้ก็ต้องมาจัดโต๊ะใหม่ เสร็จแล้วค่ะ คราวนี้รับลูกค้าได้ 9 โต๊ะ 18 ที่นั่ง ไหนดูซิลูกค้าสั่งอะไรบ้าง โต๊ะนี้กินข้าวหน้าปลาไหลกับดังโงะซอสเค็ม อุ๊ย น้องคนนี้กินข้าวกล่องหน้าการ์ตูน น่ารักมาก เปิดร้านสักพักอาวาก็พาครอบครัวแวะมากินด้วย เห็นนางบอกว่าพ่อแม่แล้วก็น้องชายนางแวะมาจากต่างประเทศก็เลยชวนกันมาทั้งบ้านเลย อาวาสั่งข้าวหน้าไข่หวาน กิ๊บอยากจะลองแหย่นางดูก็เลยแย่งนางมากินซะเลย รสชาติใช้ได้นะเนี่ยจะสูตรเอาไว้ก่อน เหลือแค่ชิ้นเดียวแต่อาวาก็หยิบมากินต่อ สมแล้วที่เป็นเพื่อนซี้ของฉัน เป็นไง อร่อยอย่างที่บอกเลยใช่ไหมและไม่ใช่แค่อาวาที่แวะมานะคะ โซเฟียเองก็แวะมาเหมือนกัน แต่ว่าพอเห็นโซเฟียกลายเป็นวัยชราแบบนี้กิฟก็เศร้าใจรู้สึกไม่ชินเลยอ่ะ กิฟก็เลยแอบใส่น้ำยาแห่งความเยาว์วัย ผสมลงไปในน้ำให้นางดื่ม เรียบร้อย โซเฟียกลับมาเป็นสาวแล้ว เมนูนี้พิเศษให้เธอคนเดียวเลยนะ ติดใจและสิดื่มใหญ่เลย เปิดร้านจนเก็บแต้มได้มากพอ กิฟก็ทำการจ้างพนักงานเสิร์ฟมาเพิ่มอีกหนึ่งคน พอนางเข้าร้านมาปุ๊บ กิฟก็จับนางเปลี่ยนลุคปั๊บแทนแทนเป็นไงคะกิฟจับนางเปลี่ยนสีผิว คือผมแดงของนางมันเหมาะกับสีผิวนี้มากกว่า ยิ่งอัพร้านลูกค้าก็ยิ่งเยอะ ตอนนี้บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าคนแน่นมาก โอเค เป็นยังไงบ้างคะสำหรับภารกิจเปิดร้านอาหารของกิฟจริงๆ กิฟใช้เวลาในการบริหารร้านนานพอสมควรเลยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวถ้าทุกคนชอบกิฟมาเล่นอีกทีนึงแบบเป็น live stream ละกันเนาะ ส่วนสำหรับคลิปนี้กิฟว่าคงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วคอมเมนต์ให้กิฟด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาแล้วมาแล้วสติกเกอร์ไลน์ Gibpuri ลายใหม่ สามารถซื้อได้แล้วที่ LINE Store เป็นสติกเกอร์รูปแบบเติมคำอยากให้พูดคำว่าอะไร พิมพ์เลยลายเก่าๆก็ยังมีขายอยู่นะคะ อย่าลืมสะสมกันให้ครบนะ